เกิดอะไรขึ้นหน้าเวทีทำไมขวดลอยเฉียดหัวก้องวายุ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แบบนี้ต้องระวังตัวให้มาก ถ้าจับได้ให้จ่ายค่าจัดงานเลยดีไหม ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องไปทำการแสดงอยู่หน้าเวทีค่ะ อยู่ซื่อๆค่ะพี่น้อง มีขวดลอยมาสุยหัวก้องวายุค่ะพี่น้อง มีคลิปบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่าอันตรายขนาดใดก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ จาก เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตจ้า
ไม่ยังอ่ะ ผู้นั้นยอดอีหยังมาใส่หนานักร้องนะ
ขอไปนะครับ ผู้ใดโยนอย่างเมื่อกี้ เออ
ผู้ใดยอดหยังค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ใจเย็นๆเด้อครับเป็นอย่างนั้นนี่แม่
ไม่โยนนะคะป๊าป๊ามามีพ่อแม่พี่น้องชาวสารคามสมุทรทุกคนนะคะมาโยนอย่างถึงมาช่วงเวทีแล้วค่ะฮะถึงกันนักร้องมาไหนยังแหบอยู่นี่
เออบัดเพื่อมันคือ สุยหูผมอีกปิ๊บเลยได้มา
แต่แต่ขนาดบ้านไม่ถือจังมันมันก็ยังหลอกให้เสียงเบอร์อยู่
ถูกอาจารย์นู้นต่อคุณเดี๋ยวพี่ผู้ใดโยน
ถึงมาบอกก่อน
คนใส่หมวกเนี่ย คนเสียไหน
คนใส่หมวกเสียฟ้าบ่ครับ
คนใส่เสื้อผ้าแล้วมันคนใส่เสื้อลายเด้อ
ผู้ใดโยนผู้ใดโยน
เออ เออ อย่าโยนน้ำป่าเด้อนะครับไปบอกพี่เจนี่เอานกตีหนาตัวนี้เอา สุยข้อไปปิ๊บเลย
ขออนุญาตหน้าเวทีทุกๆท่านด้วยนะคะกรุณาให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะให้เกียรติพวกเราด้วยนะคะพวกเรามาทำการแสดงที่นี่มามอบความสุขความสนานให้กับหน้าเวทีสุขุสุขคนนะคะบ่ได้อยากมีเรื่องบ่ได้อยากมีปัญหาบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าโยนหยังใส่หนากันก็พอเด้อ
นะครับผม ครับ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย หน้าเวทีวันนี้โตเกียวมิวสิกเล่นที่มหาสารคามค่ะพี่น้อง มีคนโยนขวดขึ้นบนเวทีเฉียดหัวก้องวายุเกือบไปแล้วค่ะ อย่าหาทำเด้อโดนหน้าศิลปิน มันจะไม่คุ้มนะคะ อันตรายค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ตามคลิปค่ะ ขวดลอยมาเฉียดหัวก้องวายุค่ะพี่น้องเอ้ย ตามที่วงแดงๆไว้ หลังจากนั้นนะคะเนาะ ทางเจนนี่นะคะ บอกอาจารย์นักดนตรีให้หยุดค่ะ แล้วก็ถามหาว่าผู้ใดโยนขวดขึ้นมาบางยาหันอย่าหาเหตุเด้อนะคะ หลังจากนะคะ เอฟ ซี ชาวเน็ตได้เห็นคลิปนี้แล้วต่างเขามาคอมเมนต์บอกว่าเวลาไปแสดงสิ่งที่อยากให้มีตรงคานไฟค่ะพี่น้อง คือกล่องวงจรปิด บางทีคนเยอะๆ ถ้าเกิดเหตุก็จับตัวไม่ได้ บางทีศัตรูก็แฝงมาในรูปแบบคนดู อันตรายมากๆสำหรับศิลปินหน้าเวทีค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าเห็นด้วยค่ะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด เห็นด้วยค่ะ ติดหลายๆตัวเลย เพิ่นว่านะคะจั่งสิได้มองเห็นบางครั้งนะคะ กล้องไลฟ์สด กะไว้มีไว้ก็ได้เด้อเอาเป็นกล้องไลฟ์สดเพิ่นว่า แม่น้องแฝดบีลีฟบวกหนึ่ง ยุคสมัยนี้กล้องวงจรปิดก็ไม่แพงแล้วนะคะ น่าจะมีติดไว้เป็นหลักฐานเพิ่นว่า ถ้ากล้องบ่แม่นนักร้องข่อยว่าคนโยนขวดบ่เหลือว่าซั่นอย่าหาทำเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะ บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นก้องห้วยไร่ก็บ่เหลือเด้อแบบนี้ ขายหน้าขายตาบ้านเมืองเพิ่นเพิ่นว่าใดๆแล้วก็อยากให้ติดกล้องวงจรปิดนะคะพี่น้องนะคะเนาะ คนเดียวทำให้เสียชื่อเสียงบ้านเพิ่นเพิ่นว่า ผู้ใดล่ะคือไปกวนจุดๆๆนักร้องบาดที่นี่เพิ่นว่า จับมาสอบหาความจริงนะคะพี่น้อง อย่าหาทำมันบ่ดีเด้อเพิ่นว่านะคะพี่น้อง ขายหน้าขายตาชาวบ้านมหาสารคามเพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอ้ยว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพ่อเอ้ยเพิ่นว่า บักหล่ามามอบความสุขให้เด้อพี่น้อง พี่ใหญ่เจนนี่สติดีหลายแท้เพิ่นว่า ปกป้องเบิ่งแยงกันดีๆเด้อลูกเพิ่นว่า บางคนก็เข้ามาถามว่าเมาติเฮ็ดหยังบ่คิด ถ้ามันถึกศิลปินมาจะรับผิดชอบจั่งใด เป็นบ้าคักเพิ่นว่า เมาก็ไปหาหลับหานอนเด้อว่าซั่น บางคนก็บอกว่าจับไปเสียค่าใช้จ่าย จับไปเสียค่าจ้างนักร้องหมอลำเลย คนแบบนี้นิสัยบ่ดีว่าซั่นนะคะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าขายหน้าขายตาคัก โอ้ยว่าซั่นแจ้งตำรวจจับเลยส่งตำรวจเป็นตาหน่ายคัก ถ้าเมาก็อย่าหาทำเด้อมันบ่ดีมารยาทเสื่อมบ่มีการศึกษาเลย เขามาเพื่อมีความสุขแต่สนุกสนานกันบ่แม่นมาเบิ่งแล้วจับขวดโยนใส่กันเจตนาบ่ดีแบบนี้คนดีเขาบ่เฮ็ดกันเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้อง อันตรายเด้ถ้าถูกหน้าก้องวายุขึ้นมานั่นค่ะพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดนะคะเนาะเห็นแล้วโอ้ยข้อยก็เสียวแทนเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นว่าโอ้ยเนาะว่าซั่นน้องๆไปมอบความสุขให้ทำไมทำแบบนี้ไม่มีมารยาทแย่มาก เมาแล้วก็เต้นสิคะ อย่าทำแบบนี้ชาวเน็ต เอฟ ซี ออกมาคอมเมนต์นะคะ ปกป้องนะคะ ทีมงานโตเกียวมิวสิกล่ะกะบอกแล้วก็เตือนคนที่เฮ็ดเด้ออย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำเด้อเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีบ่ซอยเบิ่งแหน่ว่าซั่นนะคะเนาะอย่าหาเฮ็ดเด้อหมู่เจ้าน้องเจนนี่พูดดีมากๆ ซึ่งหลายคนก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยเสียหน้าเสียตาคนสารคามเมิดจับโตมันให้ได้เด้อไม่ค่อยเบิ่งหน้าเนี่ยคือขายหน้าคักแท้เพิ่นว่าโยนขึ้นไปทำไมดูเฉยๆมันจะจุดๆๆเหรอ ถ้าโดนศิลปินจะรับผิดชอบไหวไหม บ้าหรือเปล่า ดูดีๆไม่ได้หรือไงกลับบ้านไปจุดๆๆเลยว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิสูนแทนเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้บ่ดีแย่มากเพิ่นว่า โอ้ยเห็นแล้วก็เนาะ อดสงสารก้องไม่ได้นะพี่น้องหาถึกหน้าเพิ่นมาสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยบ่อยากจะคิดนะคะเนาะ น้องๆมีใจศิลปินจริงๆใจดีสู้เสือพูดจาดีแก้สถานการณ์ได้เมาแล้วคือบ่ไปนอนเนาะเจ้าหน้าที่เชิญออกไปจากหน้าเวทีเด้อว่าซั่นค่ะพี่น้องบางคนก็บอกว่าจับปรับเลยเคยตัวไม่ให้เกียรตินักร้องนักแสดงเลยศิลปินทุกคนเขามาสร้างความสนุกสนานให้แล้วยังจะไปทำแบบนี้อีกถ้าโดนเขาจะทำยังไงมีเงินให้เขาไหม เสียชื่อเสียงคนสารคามคักเพิ่นว่าคือมีแบบนี้เนาะคนบ้านเฮาแหมอยากอายเพิ่นแท้เนาะขอโทษเด้อขายหน้าขายตานะคะหลายคนกะเข้ามาชมเจนนี่นะคะเนาะบอกว่าเจนนี่สติดีมากแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็แก้ไขปัญหาหน้าเวทีได้ดีและมีความเป็นศิลปินนะคะพี่น้องเอออยากให้น้องๆทุกคนดูเป็นตัวอย่างเด้อว่าซั่นบางคนก็บอกว่าคนที่โยนนั่นคือตั้งใจโยนแฮงเด้อเพิ่นว่าจัดไปเสียชื่อเสียงเพิ่นเด้อเกือบไปแล้วอีกนิดเดียวคิดอะไรน้อคนโยนน้อเพิ่นว่านะคะพี่น้อง เด็กๆต้องระวังกันด้วยนะคะเพิ่นว่า
น้อง
ซีแกมน้องลีโอเขายังเด็กน้อยอยู่คนดูทำไมทำแบบนี้รับไม่ได้เพิ่นว่าดำเนินคดีเลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะค่ะพี่น้องก็เอามาเว้าสู่พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะว่าเหตุเกิดนะคะหน้าเวทีค่ะพี่น้องที่ไปทำการแสดงอยู่จังหวัดสารคามค่ะพี่น้องอยู่ๆนะคะกล้องแล้วก็เต้นอยู่ดีๆค่ะพี่น้องมีขวดลอยขึ้นมาค่ะพี่น้องเอ้ยเกือบถึงหัวกล้องเฉียดหูแค่นั้นเองค่ะก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะใดๆละเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกเด้อผู้ใดก็ได้อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องค่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ